ที่โรงเรียนของเราไม่ได้มีแค่ปลาฉลาม ยังมีกบ กระโดดอบอบ หรือว่าจะร่อนแบบพี่กระเบน
ปิ้ว ปิ้ว
เพนกวินก็มีนะ โยกโยกโยกเอาโยกโยกโยก
ไหนไหนไหนดาวทะเลอยู่ตรงไหน โอ้โห อยู่ตรงนั้นเอง
น่าเหรอ
ปลาดาวก็มีนะ
โอ้โห สุดยอดเลย
มาเสริมสร้างพัฒนาการด้วยกิจกรรมสนุกๆ ให้เด็กๆเติบโตอย่างมั่นใจกันนะคะ
Bangkok Kids.